สวัสดีค่ะ ณวัฒน์ขยี้จุดพลาดของกัน กันตถาวร หลังจากมาชี้แจงรายรับจากดิไอคอน ลั่นทนายช่วยก็ไม่ทันแล้ว วิเคราะห์หลังจากนี้จะโดนอะไรบ้าง หลังจากเมื่อวันที่ 12 ตุลาคม 2567 ที่ผ่านมา กัน กันตถาวร พิธีกรและนักแสดงชื่อดังหนึ่งคนดังที่นั่งแท่นตำแหน่งผู้อำนวยการฝ่ายการตลาดในเครือดิไอคอนกรุ๊ป พร้อมด้วยทนายส่วนตัว นายวีรวัฒน์ สุขเกษา ออกมาตั้งโต๊ะแถลงชี้แจงต่อประเด็นร้อน เพื่อยืนยันความบริสุทธิ์ว่าตนเป็นเพียงคนรับจ้าง ให้เป็นพรีเซนเตอร์ของบริษัทในเครือดิไอคอนและตัวบริษัทเท่านั้น ไม่ได้เป็นผู้บริหารหรือผู้ถือหุ้นแต่อย่างใด โดยมีช่วงหนึ่งที่เจ้าหน้าที่เผยถึงที่มาของรายได้ กันระบุว่ารายได้ผมใช่ไหมครับ ผมได้รายได้จากการขายสินค้าจากทางบริษัทครับ ซึ่งทางเขาจะเป็นคนสรุป ซึ่งทนายรีบแย้งว่าอย่างนี้ครับ บริษัทจะมีการจ่ายค่าตอบแทนให้คุณกันเป็นรายเดือน แต่ว่าคุณกันไม่ได้เป็นแม่ทีมในการขายเลย แต่รายได้เป็นข้อตกลงในสัญญาที่จ่ายเป็นรายเดือนเท่านั้นเองครับ ไม่ใช่เปอร์เซ็นต์จากการขายสินค้าในทีม ไม่ใช่นะครับ พอนักข่าวย้ำถามว่ารายได้เท่ากันทุกเดือนไหม กันเผยว่ารายได้แต่ละเดือนทางบริษัทจะส่งสรุปมาให้ทางผม และมีการทำรูปแบบการรับเงินถูกต้อง โดยต่อมาณวัฒน์ได้ไลฟ์สดและเผยถึงประเด็นนี้ว่า วันนี้กันพลาดด้วยความมั่น อาจจะพลาด ทนายพยายามไม่ให้พูดเยอะ ทนายพยายามตัดบทให้หรือต่อให้หรือเติมให้ แต่ช็อตหนึ่งที่หลุดแล้วก็น่ากลัวมากๆ คือมีนักข่าวถามถึงเรื่องรายได้ ซึ่งตัวกันยอมรับแล้วว่ารายได้รับเป็นรายเดือนและแต่ละเดือนมากน้อยไม่เท่ากัน ขึ้นอยู่กับบริษัทจะคำนวณให้ ทำให้ผมเข้าใจได้ชัดเจนว่ามาจากยอดขายหรือมีส่วนเกี่ยวข้องกับปริมาณขายหรือปริมาณยอดขาย แต่ทนายรีบคว้าไปเลย ไปโยกเป็นว่ารับจ้าง รับจ้างไม่เกี่ยว ไม่ได้เกี่ยว แต่รับเป็นรายเดือน คือไม่ทันแล้วทนาย เพราะว่าลูกความพลาด ทีนี้คนที่ตรวจสอบเส้นทางเงินก็จะขอดูเงินทุกเดือน คราวนี้งามเลย จะอ้างว่าเป็นแค่ลูกจ้างหรือว่าจ้างเป็นอะไรก็แล้วแต่อ้างได้หมด ก็ไม่มีใครว่านะ เชื่อผมเขายังไม่ได้เป็นคนผิด แต่ดูเหมือนว่าเรื่องนี้จะเป็นเรื่องใหญ่และมีคนผิด ขอขอบคุณแหล่งข่าวข่าวสดค่ะ